ครับผมสวัสดีครับ
สุทธินุ่น ผู้เล่นหมายเลข 12พุทธิพงษ์ชะอุ่ม
AIS Play ขอต้อนรับ เข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก
ผู้เล่นหมายเลข 18
BYD Dolphin League 3 ครับ
พงศกรกิ่งสวคน
วันนี้เรามากันที่สนามกีฬา
ผู้เล่นหมายเลข
องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาครับ
22 ชูอุ่นผู้เล่นหมายเลข 28วรวุฒิศรีสวัสดิ์
เป็นการแข่งขันกันระหว่างเจ้าบ้านอย่าง
ผู้เล่นหมายเลข 29
ภูเก็ตอันดามัน FC เจอกับผู้มาเยือนอย่างด้านกระบี่
พงษ์พันธ์
FC
ศรีเกต
พงติพัฒน์เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดครับเริ่มการแข่งขัน เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับภูเก็ตอันดามัน FC ครับมาในเสื้อสีเขียวครับจะบุกจากซ้ายจอไปขวาจอแล้วครับ ส่วนผู้มาเยือนนี่มาในเสื้อสีเหลืองกางเกงสีขาวแล้วครับ เคลียร์บอลออกมายังได้อยู่ที่ด้าน กิติศักดิ์ แล้วดวลกับด้านอนุชาเล่นกตวานี่ครับเจ้าต้นอนุชาเล่นกตวา ดูภาพช้าครับนี่เจ้าต้นได้บอลอยู่แล้วโดนนี่ครับกิติศักดิ์แก้วพรหมเข้าไปชาร์จแล้วครับ เอาละครับเจ้าต้น ยกมาลูกนี้เสาแรกแล้วโอ้โหมงโอ้โหจนสองยิงโอ้โหครับนี่ครับเรียบร้อยครับออกนำเร็วไปแล้วทางด้านภูเก็ตอันดามัน FC ครับ จากคนนี้หรือเปล่าครับ ดูครับเป็นซาโรจหรือว่าณัฐพงษ์กลางหน้าครับน่าจะเป็นซาโรจจิตสนอครับอ๋อไม่ใช่ครับ คนนี้ครับณัฐพงษ์กลางหน้าครับโอ้โหครับกองหลังขึ้นมายิงเองแล้วตอนนี้ครับ เป็นทางด้านหมายเลข17แล้วครับ โอ้โหตัวเก่าเลยครับคนนี้ ยิงออกนำไปแล้วครับ1ประตูอย่างรวดเร็วแล้วครับ
ภูเก็ตอันดามัน FC ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
ในนาทีที่ 2 เท่านั้นแหละครับ
17
ก่อนแล้วครับไปที่คูเรบารี่นี่ครับคูเรบารี่หรือว่าเบเบ้ จ่ายมาตรงกลางมูฮัมเหม็ดเล่นกับเบเบ้เอาแล้วคูเรบารี่ลูกนี้มีความเร็วอยู่แล้วเปิดเข้ามาโอ้โห อีกหนึ่งครั้งคูเรบารี่ชิปโอ้โหอีกแล้วครับไม่ผ่านลูคัสเดเนียลครับ โอ้โหได้ง่ายๆนี่ยากๆนี่คนนี้ก็เซฟมาหมดแล้วครับนี่ฮะลูคัสเดเนียล ครับนาโดนงามดียกบอลไปด้านขวาเก็บบอลได้พุทธิพงษ์ชะอุ่ม ดูเงยหน้าขึ้นมองแล้วยกบอลไปขนาดเส้นให้รอเชตนี่เก็บบอลได้รอเชตแล้วมีความเร็วยังได้อยู่หรือเปล่ารอเชตได้บอลอยู่แต่ละเส้นขวาโรเชตยกบอลมาเอาแล้วครับวราวุฒิศรีสวัสดิ์โอ้โห จนเสาครับโอ้โหไม่ได้ครับพลาดโอกาสตีเสมอครับทางด้านกระบี่ FC ดูภาพช้าก่อนครับจังหวะรอเชตเปิดมาแล้วบอลมันมาถึงวราวุฒิศรีสวัสดิ์แปะลูกนี้จะเปะตกโอ้โห จากแค่พรมนัดที่แล้วนี่เด่นมากของทางด้านกระบี่ เอาแล้วครับยกบอลมาแล้วนี่ ลูกกลางอากาศนี่ไม่มีปัญหาครับสำหรับลูคัสนาเดล ปัตตาพีเทียมตันโอ้โหติดบล็อกลูกนี้ ติดบล็อกทางด้านธนาวุฒิยิงเลยโอ้โหแต่ด้วยความไกลของลูกฟุตบอลเลยครับมันไกลเกินฮะ เอาแล้วครับ บอลทางด้านเกียรตินันท์บุญยิ่ง ยกบอลยาวๆมาให้สาโรจน์จิตสนอสาโรจน์เก็บบอลได้เอาแล้วครับสาโรจน์ เก็บบอลได้ยิงด้วยขวาโอ้โห ลูคัสแดเนียลครับเหนียวจริงๆครับชื่อนี้ฮะ โอ้โหครับไม่ได้ครับมีสารโรจน์จิตนอวิ่งมาแล้วพงพันธ์ยกบอลให้ทางด้านธนากรเอาครับขอไปครับพงศกรโอ้โหครับนี่ฮะ พงศกรนี่โดนอัครเดชสิงห์ตัวทองนี่วิ่งมากดดันครับแล้วต้องรีบเตะแล้วครับ เจ้าต้นโดนด้านพุทธิพงศ์ อนุชา ไปไม่ได้ก็ต้องนี่โอ้โหครับผิวครับเจ้าต้นอนุชาแล้วปลอกไปอีกสองแล้วยกบอลมาโอ้โห จังหวะยกนี่บอลมันแรงครับ ธนาวุฒิยกบอลมาแล้วเอาแล้วครับไปแล้วลูกนี้ เอาแล้วครับมาแล้วอธิวัฒน์โอ้โห ก็จะเกิดแต่ไม่ได้เกิดครับอธิวัฒน์ โอ้โหครับ โดนลูกบอลนี่คุณกำเนิดซะก่อนลูกนี้เจ้าตัวนี้เหยียบลูกฟุตบอลซะก่อนนะไม่งั้นได้เกิดแล้วลูกนี้ อธิวัฒน์แล้วโอ้โหลูกนี้ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่าง
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกการแข่งขันของสโมสรฟุตบอลภูเก็ตอันดามันครับ
ภูเก็ตอันดามัน FC ครับ ออกนำทางด้านผู้มาเยือนอย่างกระบี่ FC อยู่ 1-0ครับจากผู้คนทำประตูในนาทีที่2ครับณัฐพงษ์กลางหน้าครับ
ทางของออกตามนำของสโมสรฟุตบอล
ยกบอล อนุชามงตั้งมาสารุตจิตสนองพักและกระดกลูกนี้นี่โอ้โห โอ้โหดูลูกนี้ครับสารุตจิตสนองไปที่อนุชาก่อนยังบอลยังไม่ตายเอาแล้วครับอนุชาเรียกกตาวาเปิดมาเสาแรกเลยโอ้โหลูคัสนาเนียล มาคว้าไว้ได้ครับ กัปตันทีมธนาวุฒิแล้วลูกนี้โอ้โห แต่มาที่คนคินโรเมโรครับเอาครับวันต่อเกมมันจริงๆคู่นี้ แต่มาที่ทางด้านอธิวัฒน์จับที่โรเชตเปิ้ลดีดมาค่อยมาแล้วอธิวัฒน์หลุดไปแล้วแล้วก็อธิวัฒน์ยิงโอ้โห โอ้โหครับลูกนี้ อธิวัฒน์โซโล่เดี่ยวไปยิงดื้อๆลูกนี้ครับดูครับดูปานอากาศได้ซื้อทองไปได้แล้วล็อกเข้าขวายหนึ่งทียิงโอ้โหนี่ฮะโอ้โหต้องชมคนนี้ด้วยฮะณัฐพงษ์กลางหน้าครับถ้าไม่มีเขานี่ไปกดดันอยู่นี่เป็นทางด้านอธิวัฒน์ได้ยิงง่ายๆแน่นอนนะเอาแล้วครับมีเพื่อนวิ่งตามทางมาแล้วเป็นทางด้านอัตกรจ่ายมาที่ปัตตภีอัตกรไม่กล้าเล่นเจ้าตัวไม่กล้าเล่นกลัวจะล้ำหน้าแล้วเบเบ้ยิงโอ้โห หลุดออกหลังไปครับลูกนี้ ไปที่มูฮัมเหม็ด แล้ว อาสุวรรณไปได้แล้วช็อตสุดท้ายโอ้โหต้องเคลียร์ไปก่อนครับกัปตันทีมอย่างทางด้านธนาวุฒิ มูฮัมเหม็ดแน่นอนนะปัตตภี อาสุวรรณ คูเลบาลีมาแล้วลูกนี้ยิงโอ้โห เฉียวเสาไปนิดเดียวครับตรงนี้ ยิงครับตัวมัวหมัดไฟซ้ำ อาสุวรรณเปิดหักข้อมาลูกนี้ดูเบเบ้ ไหลมาให้ตัวมัวหมัดไฟซ้ำกดด้วยซ้ายโอ้โหทางเสาไปนิดเดียวครับ ยกบอลไป เก็บบอลได้ลูกนี้ไปที่ด้านคูเรบาลี่จ่ายัดมาให้มัวมัดแต่โอ้โหครับลูกนี้นี่ไม่ตรงช่องเลยครับ สิงโตทอง อัครเดชสิงโตทองยกบอลยาวๆมัวหมัดมงเช็ดไหมอาสุวรรณเอาละครับอาสุวรรณ ภูเก็ตอันดามันเอฟซีเอาโหมัวเม็ดไม่ได้ครับช้าไปนิดนึงครับแพ้ที่เคลียร์บอลขึ้นมา หมายเลข10นี่ดูภาพช้าครับ มัวหมัดช้าไปนิดนึงครับเป็นทางด้านราชพลนั่นแหละครับเข้ามาชาร์จไปได้ เอาละครับจับตาดูครับคู่แฝดครับฉายาของพวกเขาคือแฝดนรกของภูเก็ตและลูกนี้ก่อนเบแล้วก็เบเบ้คูลิบาลี่ยิงโอ้โห เรียบร้อยครับทางด้านคูลิบาลี่เจ้าตัวนี้ กดประตูนี้ห่างให้ภูเก็ตอันดามันเอฟซีไปแล้ว 2-0 แล้วครับนี่เจ้าตัววิ่งมาดีใจกับโค้ชแล้วครับตอนนี้
สโมสรภูเก็ตอันดามันเอฟซี ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
คูลิบาลี่
17 ฟิลิปเป้
โอ้โหครับเอาจนได้ครับคูลิบาลี่โอ้เจ้าตัวนี่ยิ้มเลยครับโอ้ครับดูครับภาพช้าหนึ่งครั้งครับเป็นทางด้านคณินครับจ่ายให้ทางด้านคูลิบาลี่ แล้วยิงโอ้โหผ่านลูคัสนาเนียลผู้รักษาประตูจอมเหนียวครับดูฮะ นู่เบเบ้จ่ายไปได้สวยเบเบ้ก็ยิงดีฮะ แล้วเบเบ้โยกบอลมา โอ้โหบอลมันยังได้อยู่ฮะ อัตกร ดวลกับ ทางด้านขวนขินโรเมโรอัตกรจะไปได้หรือไม่โอ้โหล็อกมาได้ยังยุกยิกกันอยู่ตรงนั้นครับไปที่เบเบ้และล้มไปแล้วเอาแล้วครับมาต่ออัตกรโยกบอลยาวๆโอ้โหเกยิงเลยลูกนี้ฮะ มงได้เอาแล้วครับลูกนี้ ไปก็ทาง ด้าน77เปิดมาโอ้โหแล้วจังหวะล้มเจ็บไปด้วยกระเด็ดดูครับแต่บอลยังไม่ตายแล้วเปิดมาโอ้โหนวินรัตนนคว้าไว้ได้แต่มีนี่ครับอัครเดชสิงห์ตัวทองนี่ เจ็บแล้วครับจังหวะล้มไปลูกเมื่อกี้ นี่ฮะดูครับหมายเลข77นี่เปิดบอลขึ้นไป โอ้โหไปที่ปัตตวีแย่งได้เอาแล้วครับปัตตพีแล้วมาที่นพรัตน์อาสุวรรณ มีเพื่อนพุ่งมาแล้ว2จ่ายมาที่นพรัตน์นพแล้วก็นพรัตน์จะแหวก2ลูกนี้ยิงได้หรือไม่ยิงโอ้โห โอ้โหครับนพรัตน์เจ้าตัวนี่เสียใจครับลูกนี้ฮะดูฮะ อาสุวรรณจ่ายมา แล้วแหวก2แล้วแพริกมาพัวพันอยู่แต่โอ้โหนพรัตน์ยิงข้ามคานไปเลยครับ บอลยาวมาแล้วบอลไปที่ทางด้านคูเลเบลลี่เอาแล้วคูเลเบลลี่เลี้ยงจี้เข้าไปด้วยแล้วยิงโอ้โห3-0ครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างภูเก็ตอันดามันเอฟซีออกหนีห่างกระบี่เอฟซีไปแล้ว3-0แล้วครับ
สโมสรภูเก็ตอันดามันเอฟซี
โดยคนนี้แล้วครับ คูเลเบลลี่
ได้ประตูที่2จากผู้เล่นหมายเลข
โอ้โหครับเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวครับลุ้นแฮตทริกอย่างเป็นทางการครับตอนนี้ครับนี่ครับ
77
ยิงประตูได้ก็ขอดีใจกันหน่อยนะครับ นี่ครับเบเบ้ยิ้มหวานครับยิ้มหวานอ่อนๆและเพื่อนๆก็มาช่วยร่วมดีใจด้วยครับเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาคูลิเบลลี่ โอ้โหครับเด่นจริงๆครับคูลิเบลลี่ ดูครับเลี้ยงจี้มาด้วยยิงสองแรกเลยครับโอ้โหครับ ยิงเสาแรกเลยลูกนี้ ดูครับมีความเร็วแล้วกด ผ่านทางด้านลูคัสนาเดียวบอลพุ่งเข้าเสียบเสาไปเลยฮะ นี่ฮะ ถือว่าผมคลิปกับทางด้านคูริเบลลี่หรือว่าเจ้าเบเบ้ จ่ายมาที่ฮวนกินโรเมโรจับบอลลั่นโอ้โห ยังได้บอลอยู่ครับเอาครับพงพิพัฒน์ จ่ายไปที่รัชพล จ่ายช่องนี้มี ครับอัครเดชสิงโตทอง ได้บอลอยู่ลูกนี้แล้ว ยังไงรัชพล จะแหวกลูกนี้ไม่ได้ครับไม่ผ่านปัตตภีแต่ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านภูเก็ตอันดามันเอฟซีเอาชนะผู้มาเยือน อย่างกระบี่ FC ไปได้3-0แล้วครับ
หมดแล้วการแข่งขันครับ
จากประตู
ด้านของ
ของทางด้านณัฐพงษ์กลางหน้าครับในนาทีที่ 2 และอีก2 ประตูของทางด้านคูลเบลลี่ครับนาทีที่ 68 กับนาทีที่86แล้วครับ
สโมสรภูเก็ต อันดามันเอฟซีครับเปิดบ้านเอาชนะด้านของสโมสรกระบี่เอฟซี ครับโดยสกอร์3-0 ครับ
โอ้โหครับ